สวัสดีครับละโอละโอสวัสดีครับลูก โอ้โห เอาหมอนมาหับอีกแล้วหมอนมาหับอีกแล้วโอ้ยเขาจะไปโตกันแล้วอ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย แม่น่ะไม่อยากเก็บไว้แม่น่ะเอาของอยู่แล้วโอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มามาปล่อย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 
ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วเอาของไปให้ยายลูก
แว่นแว่นแว่นอ่ะนนนนน
นู่นเอาของให้ยายนี่นี่เอาของให้ยายไป
เอาไปให้ยาย ไป
เอาไปกินเองขนาดแล้วแบบนี้ละห่วยมันแนวกินนะมันบ่เป็นแนวค่ะไปให้ยายเลยเอาไปให้ยายลูกให้ยายเอาให้กิน
ไปให้ยาย กินอีก
โอ้ยแม่เนี่ยกินคนเดียวเว้ย โอ้ยไม่แย่งโอ้ยไม่แย่งโอ้ย ยายมาให้แล้วจะเอาข้าวกลมกินนะ โอ้ยแม่นแกงยายยังรู้ ตังสวัสดีค่ะตังสวัสดีค่ะ โอ้ยนะถึงไม่การเอาเขาไปกินในกรงผู้เดียวใช่ไหมที่สิเชียงกินผู้เดียวแต่เดี๋ยวนี้วันนะ
โทรศัพท์มันดังอุ้ย
พัดลมมันไม่เข้าล็อกที่นั่น นั่นนั่นนั่นเอ็นดูพี่อีกแล้วปึ้ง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 เฮ้ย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 ไปคูพี่นะโอ้ อิ่ม ไม่เด็กนี่พี่หมู มา แฮ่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 สิแลนเอาแลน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 ออกกำลังกายไว้แลนออกกำลังกายไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลนออกกำลังกายไว้ไม่แม่ไม่ยังให้แม่ถืออยู่ว่ะแม่โอ้ย
เหนียวติด
เออเอา โอ้ยรถติดมือนั่นสิติดแห้งเอาแน่เอาแน่เอาแน่ เอาบ่แว่นเอาบ่แว่นเอาบ่แว่นแว่นมาที่ละแว่นมาที่ละแว่นมาที่ละแว่น มาที่ละแว่นมาที่ละแว่นนะ เป็นไหนเป็นไหน เบิ้งพี่น้องเบิ้งหมูสีแลนแล้วหมูสีออกอาละวาดแล้วหมูสีออกอาละวาดแล้วไปแม่พาแลนแม่ออกกำลังกายไว้
ไป
ไปชวนพี่เล่นนะมาที่ละพี่ตังก็เล่นแล้วพี่ตังมาที่ละพี่ตัง โอ้ยมันสิแลนเด้พ่อสองเก่าเนี้ยมันก็เศร้าหมูนั่น หมูมันแลนหลายบ่ได้ ปวดเยี่ยวแล้วคันนี้ ปวดชิงกระช่อง โอ้โหเมื่อวานตาตาทำเสร็จแล้วนะครับทุกคน แล้วก็เป็นที่ชิงกระช่องที่ใหม่ของเด็กหญิงแว่นแล้วก็เด็กชายโอ้ โอ้ย ตาตะไคร้มาปลูกเรียบร้อย โอ้ก็ชิงกระช่องด้วยเหรอพี่ว่าเหรอ ไอ้แม่นมันคือเป็นแปลนแปลนเกินไปมันบ่ดีเลยนี่แมวนี่ มันมาหก โอ้ยละมุดเห็นต้นละมุดแล้วเห็นต้นละมุดแล้วทุกคน ว่านเข้าไปทำไมล่ะลูก เอาบาทนี้เข้าสวนอีกแล้วบอกว่าน ไปเลยไปเลยวิ่ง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 วิ่ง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 ออกกำลังกายกับเพื่อนๆเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว พามันแลนในจักรอบนั่น ออกกำลังกายไว้
คนกับเมื่อย
พ่นกับเมื่อยทำไมเหนื่อยแล้วไม่เห็นจะเหนื่อยเลยเหรอ แม่นแล้วบ่เมื่อยเลยแต่ว่าแม่นมาแล่นหลายบ่ได้ ไปเลยแล้ววิ่ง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  ใครมาวะ ลัดหน้าลัดหลัง คนแลนถ่ายน้ำที่แลนน้ำมาทันเซ็ตเซ็ตเกือบเซ็ตเซ็ตเซ็ตเกือบ เอา ได้เกือบ แม่นะจ๊ะเป็นตัวประกันไปเลย เอาคืนแม่เอาคืนแม่
เอออุ้ยรู้อีก
เราต้องวิ่งแบบไม่มีรองเท้าได้ไหมลูก แลนแค่นี่ก็เมื่อยก็หมูอีกวันนี้หมูก็เมื่อยหมูก็นั่ง
ไหนก็หมูหมูก็นั่ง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 
เอาดิมาดิจะแข่งกับอ้อหรือไงเหรอจะแข่งกับอ้อหรือไงเหรอ ไปแล้วอ้วนอ้วนเข้าไปนอนแล้วลูก มันไปเสียละ อ้วนเขาวิ่งถึงไหนแล้วจะมั่วจริงๆเลย
โอ้ยไม่สนใจแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าไปชิงกระช่องเสียรถเขานะ ไป ไปเลยไปเลยโอ้ก็มาแล้วครับเราโอ้ปั้นไปหายไปไหนแล้วโอ้หายไปไหนแล้ว
โอ้
แม่เด็กวิ่งเร็วๆ
สองรอบก็เหนื่อยแล้ว
อุ้ยทำไมเหนื่อยเร็วขนาดนั้นแล้วโอ้ยังไม่เห็นเหนื่อยเลยโอ้
โอ้
บ่เมื่อยก็อย่าไปกินน้ำเด้อ
เดี๋ยว
หมูก็แลนจำนั่นละหมูนั่นหมูตัวนี้แห้งแลนเมื่อยไว้นี่ หมูตัวนี้แห้งเมื่อยไว้ก็หมู
เอาขนม
เอาขนมให้ลูกเธอหน่อย พัดลมมันดังน่ะเห็นบ่เมื่อยล่ะหมูตัวนี้ อะไรนี่อ้วนโอ้ยขนมันเพิง โอ้ หาบางรอดนี่ขั้นถือขนมมานี่ลูกเบิดตุกโตเลยนี่มีแห้งขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ พอ
<laughs> ก้อนหอบก้อนหมาพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นว่าเห็นเมื่อยเลยเว้ย โอ้ยออกกำลังกายหนึ่งรอบแต่กิน แต่ว่านั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียบร้อยเคลื่อนร่างอ้วนมาเรียบร้อยเลยบัดนี้
ให้เด็กน้อยมันคือวิ่งรับดีค่ะ
ว่ามันก็หับคู่มือหั่นแหละม่วนนั่นนะ
คนไหนไม่มีข้าวทำไงเนาะ
มื้อใดบ่มีข้าวก็ได้ลูบหัวเพิ่นก็เอาตัว คันบ่ลูบหัวเพิ่นก็แล่นนำก้นจนว่าสุดพู้นแหล้ว
บ่
สุดฮอดมูลพู้น อันนี้เราพูดถึงพี่เฮงนี่พี่หมาจรนะทุกคน
ว่า
เอา ทุกคน
ตรงล็อกเรามี
มันเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครสนใจขนมเราเลย
เหนื่อยด้วยนะ
เมื่อยให้แมงเช่าเมื่อย
เราต้องดูตรงไหนตรงล็อก
ล็อกเตี้ย มันจะมีล็อกลึกกับล็อกตื้น
เรายัดเข้าไปลึกๆเหรอ
บ่แม่น <laughs> บางสิบอก
นี่อันนี้มัน
เดี๋ยวป๊าป๊าดูอันนี้ให้แม่ก่อน
สุดเลย
อันนั้นไม่ใช่
มันเป็นลำดับ
เออ แม่ก็ออกมาสิ
นี่เหรอ
นี่มันจะมีล็อกตรงนี้ไม่ใช่
นี่
เห็นไหมนี่ล็อกตรงนี้นี่ล็อกลึกอันนี้เราต้องใส่ตรงล็อกตื่นตรงนี้นี่
ตื่น
ตื่นตรงนี้เออเข้าใจอยู่ว่าล็อกตื่นนะเออ โห นั่งรอกินขนมละ ได้เวลาแกล้งไอโอแล้วสิได้เวลาแกล้งพี่ตังแล้วสิ ยังไม่ได้กินเหรอวันนี้
แล้วบ่ายสอง
โอ้ มา เอาไม่ดิก ไอ้บอกขยากไปไหนนะดิกนะเอาแว่นลุกขึ้นลูกแว่นลุกขึ้นดีๆไอ้แว่นน้ำเงยแห้งเลยเอาพี่ตังมาเอาก่อนลูกมา ไอ้ตังมาเอาก่อนมูเลยแล้วแบบนี้นั่นนั่นแว่นก็นั่งลงสิทีนี้มารัดหน้าพี่ได้ไง <laughs> ขอฝั่งนี้จุบจุบเนี่ย โอเค ไป เข้ากรงไปเลยเธอ พี่ตังลูก ไปกลับที่นอนเธอ ไปเดี๋ยวนี้เร็ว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 
จะได้เป่านี่ละยา
ไม่ได้เป่าแต่ยาย <laughs> อุตส่าห์สอนแต่ก็ยังไม่ได้ยักเธอ โอกินไหมครับลูกโอก็เหนื่อยอยู่หรอปะแล้วโอก็ยังไม่อยากกินเลยเหรอไม่ได้บังคับได้นี่ขั้นกินก็เอามือมา ขั้นกินก็เอามือมา โอ้ย <laughs> มันเป็นครั้งแรกที่ไอโอนปฏิเสธขนม <laughs> ว่านจะกินไหมนี่ โอก็ไม่อยากกินเลยโอ มันรู้ว่าจะแกล้งมันว่าวะ มันรู้ว่าจะแกล้งมันไม่ให้มันกินง่ายนะ ว่านเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นชายโอ้ไม่ต้องการขนมแล้ว อ้าวขอครับกินไม่กินถ้าไม่กินก็ไม่ต้องขอ เออดีเว้ยบ่เปลือง เออ ก็ดีแต่ว่าบ่เปลืองนะวะ
ถูกไหม
ถูกแล้ว
ไปเลยอ้วนเรา
โอ้โหพัดลมใครทำไมใหญ่จัง มาริโอจะกินไหมลูก พี่ตังหมดแล้วนะเอาไหมครับ กินไหมครับ โอ้โห แม่ดูดิมันไม่สนใจขนมแล้วล่ะเอาแม่เอาให้มันดิ
กินไหมครับ
โอ้โหจะให้ง่ายเกินไปละ ไม่ดีไม่ดีแบบนี้
กินไหมครับ กินไหมครับ
<laughs>
กินไหมครับ
ครับ
ครับกินไหมครับ
โอ้ก็เหนื่อยแล้วแม่ละโอ้
เขาอ่อนแรง
โอ้ก็ไปวิ่งมาแล้วโอ้ เอามันผัดกันออกมาเว้ย มันผัดกันออกมาเว้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ
หนูกินแล้ว